สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับ ผมบ่าวลีฟคนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้มาซื้อลูกชิ้นไม้ละห้าบาทนะครับ ลูกชิ้นทอดไม้ละห้าบาทนะครับน้องขายเองนะครับ พี่น้องหน้าร้านนะครับ ผมนี่ ขายดีไหมวันนี้ ก็พอได้เนาะ โอ้ นี่ครับ อุดหนุนน้องหน่อยนะครับ ร้านอ่าลูกชิ้นทอดนะครับ ผม ไม่ไม่ละห้าบาทครับพี่น้อง นี่ ทางออกไปเกียงเรื่องจันทร์นะครับ นี่ครับพี่น้อง ทอดเองขายเองนะครับ ผมรับโอนพร้อมนะครับ พี่น้องสามารถสแกนจ่ายได้เลยนะครับ ทางออกไปทางแกงเรื่องจันทร์พี่น้องทางไปทางบัวระบือนะครับอำเภอบัวระบือนะครับทางนี้ก็จะเป็นเขาเมืองครับพี่น้อง อ่า คลิปนี้มอยาวครับพี่น้อง ฝากพี่น้องนะครับ อุดหนุนน้องแน่นะครับ ผม จัดไปสักหนึ่งนาทีนะครับ อ่าคันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องบ่าวลีฟคนอีสานครับพี่น้องมาอุดหนุนน้องไส้นะครับ อยู่ข้างทางนะครับ อ่าขายอยู่เทิงรถ อ่าพ่อนะครับผม เอาทอดเองขายเองพี่น้อง นี่เห็นว่า ผักก็ได้หลายๆครับผักสดๆเลยพี่น้อง